สวัสดีครับผม ก็อยู่ในช่อง l e l o n Gaming นะครับ วันนี้ก็จะมาสุ่มตู้ diamond นะครับ เอา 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 กดไม่ได้ เอา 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 อะไรนี่ อ๋อ มาแล้วครับ แล้วก็ได้มาแล้วนะครับ ชุดนี้ชุด Diamond Royal นะครับ ก็เดี๋ยวไปลุยกันเลย
ก็วันนี้นะครับก็มาอยู่ในแมปของ ทะเลทรายนะครับ ก็ลงที่สถานศักดิ์สิทธิ์นะครับ ศักดิ์สิทธิ์ตรงไหนผมยังไม่รู้เลย แต่ก็ไม่มีคน
ได้ปืนแล้ว
มันอยู่ไหนมันนี่ รีบฟาร์มของแล้วรีบไปเมืองอื่นกันครับ ผมเอา AC80 ดีกว่า แรงดี ไม่หมด เฮ้ย นี่สวย ได้ลูกซอง เดี๋ยวผมก็ไปหาคนกันเลยนะครับ เฮ้ย เฮ้ยทุกคน ผมเพิ่งสังเกตเห็นนะครับ มันจะมีปุ่มด้านข้างด้วยครับนี่ครับ ปุ่มขับอัตโนมัตินะครับนี่ครับ เดี๋ยวผมไปวงฟ้าดีกว่า เผื่อมีคน ผมคิดว่าน่าจะมีคนแหละ ผมเจอคน คนเมื่อกี้อยู่ไหนล่ะ ร้อยหมดตี
ศัตรูถูกกำจัดอยู่ตรงนี้
อุ้ยสกาอัพ3เอาเลยครับ ของดี เก็บที่เดียวนี่โคตรรวยนะครับทุกคน ถ้ามีรถสปอร์ตแล้วก็น่าดีกว่านี้ แต่มันไม่มีไง เมื่อกี้มันลงมายังอ่ะ มันลงมายังวะ ลงยังวะ เดี๋ยวเช็คด้วยก่อน โอ้ยเครื่อง อ๋อ ผมถอยมาตุยดีกว่า เรียบร้อยหมดที่ ไม่มีคนข้างหน้าอีก โอ้อะไรอ่ะ เดี๋ยวผมขับไปต่อเลย เฮ้ยทุกคนลืมรีวิว อันนี้ก็คือชุดใหม่ใน ตู้ Diamond Royale ครับนี่ครับชุดใหม่ครับนี่ สำหรับผมก็ถือว่าโอเคนะครับ สำหรับผมก็ถือว่าสวยดี ถ้าใครคิดว่าสวยก็จัดเลยครับ ก็มาเก็บ airdrop ก่อนดีกว่า ก่อสร้าง มีคนเก็บ airdrop แล้วอ่ะ ผมไปดีกว่า มีคนข้างหน้า แตก
Dominating.
ถ้าผมยิงหัวไม่ทันเนี่ยผมตายแล้ว โอ้ ยิงแรงนะเนี่ย อะไรเยอะ รู้แล้วว่าอะไรเยอะ มึงจะเยอะไปไหนเนี่ย มาดิ ถ้ามีสกายเลอร์น่าหลับไปแล้ว โอ้โห ทิ้งไว้สักนิดดีกว่า โอเค
มีศัตรูอยู่ใกล้ๆ
ร้อย มาฉียงฉียาอะไรไม่ให้ไม่ให้ อ๋อ ค่อยดักวงแล้วกัน เรียบร้อย ตอนนี้ก็เหลือ9คนนะครับ เรียบร้อยเก็บอีกหนึ่ง
ศัตรูถูกกำจัดอยู่ตรงนี้
อู้ยแรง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  เรียบร้อย กดยิงเลย โอ้ยพันยาพันยา มึงจะปาเชี่ยอะไรนักหนาเนี่ย โอเค โอ้โห โอ้โหฆ่ากูชัดๆเลย จ่อดิ จ่อเลย พันเลยพันเลยพันยาเลย โอ้โห โอ้ โอ้โห จะตายอยู่แล้ว โอ้ย เหี้ยอะไรเนี่ย ก็ ขอจบเลยแล้วกันนะครับ สวัสดีครับ